ว่าอะไร สด แปลว่าสดป่ะ วันนี้มาแบบว่าสดสดใหม่ใส่ปิ๊ง <laughs> หมายถึงว่า เขาเรียกว่าการ steam เนี่ยสดใหม่นะคะเนะยังไม่ได้เนะสระผมแล้วแต่ว่าเนะยังไม่ได้ไดร์ผมได้เป่าผมเลยวันนี้จะมาเล่าเรื่องบางคนเนี่ยมันมีคำถามพอมีคำถามมาปุ๊บเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเห็นเนาะเห็นภาพอะเพราะว่าบางทีมันนึกภาพไม่ออกเมื่อเช้า ใน YouTube มาหรือยังคะเนี่ย ใน YouTube ไม่เห็นขึ้นเลยอะคืออย่างนี้ขึ้นแล้วใช่ป่ะอ๋อแสดงว่าโทรศัพท์มีปัญหาคืออย่างนี้เมื่อเช้าเจอคุณอาเนาะคุณอาตื่นมาเจอ เนะคุณอาก็ตกใจเนะนั่งอบอยู่นะคะแล้วคุณอาบอกว่าแล้วเนะก็บอกว่าเพราะอบเพราะว่าความดันมันขึ้นไปกินเส้นมา คุณอาก็เลยพูดว่าอ้าว เส้นก็กินไม่ได้แป้งก็กินไม่ได้เนื้อสัตว์ก็ไม่กินเนาะแล้วทีนี้จะกินอะไรล่ะ แล้วซึ่งมันมีคำถามแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะหลายๆคนเนี่ยเวลามา ลงความคิดเห็นเนาะก็จะบอกว่าเอ้าทีนี้จะกินอะไรจะกินอะไรเนี่ยไอ้นู่นก็กินไม่ได้เนื้อสัตว์ก็กินไม่ได้ แป้งเส้นขาวก็กินไม่ได้อาหารอะไรอะไรก็กินไม่ได้แล้วเราจะกินอะไรดี เนทก็เลยจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนดูเนาะว่าเวลาที่เนทกินตอนเช้าๆเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะขายของก่อนอันดับแรกอันนี้คือเนทกินตอนเช้า5แคปซูลที่ตื่นมาปุ๊บเนทกินเลยตัวนี้มันเป็นตัวที่ดูแลระดับเซลล์นะระดับเขาเรียกว่าไมโตคอนเดรียระดับแบบว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวเนาะแต่ทีนี้เรื่องของอาหารอื่นๆตื่นเช้ามาเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะทุกคน ดื่มน้ำให้เยอะนะคะดื่มน้ำให้มากๆซึ่งน้ำเนี่ยจะดื่มน้ำคลอโรฟิลสีเขียวแล้วก็น้ำตัวเก๋ากี้ดำนะถ้าใครมีน้ำที่เป็นน้ำด่างเราจะทำเองก็ได้น้ำตะไคร้ใบมะกรูดต้มไว้แล้วอุ่นๆแล้วก็มาดื่มอันนี้มันเป็นการทำให้ร่างกายมีฤทธิ์เป็นด่างอันนั้นแล้วแต่ ทุกคนเลยนะเอาที่เราถนัดสะดวกนะ ทำได้เลยแต่ทีเนี้ยเรื่องของการกินถามว่าจะกินอะไรล่ะคุณเนะคุณเนะกินอะไรตอนเช้าๆเดี๋ยวเนจะให้ดูนะ แต่นี่มะละกอเป็นเอนไซม์ตอนเช้าซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้กินมะละกอแบบนี้หรอกแต่ว่าสิ่งที่เนเตรียมเอาไว้สำหรับคนที่กินอะไรอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวเนจะให้ดู ช่วยยกมาให้หน่อยได้ปะ หม้อนั้นอะหม้อนั้นอะ อันนี้เดี๋ยวจะปั่นอันนี้สำหรับเป็นเอนไซม์ปั่นตอนเช้ามะละกอเนี่ยเนจะเตรียมเอาไว้ตลอดนะส่วนนี้อันนี้สำหรับมื้อที่ตอนที่หิวหิวเนาะ ป้า คุณอาสุที่เลิฟอ่ะ อันเนี้ย นี่เนี่ยต้มฟักทองแล้วก็ต้มเผือกเอาไว้นะคะ เวลาหิวนี่แหละก็คืออาหารชั้นดีของเนะเลย เพราะว่าเนะกินเส้นแล้วไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เนาะเส้นแป้งอาหารแปรรูปอันนี้อาหารเดิมๆของเนะนะคะ ซึ่งเวลาถ้าสมมุติว่าเนะกิน ขี้เกียจกินแบบเพียวๆอย่างเงี้ยอันนี้ต้มแล้วมันก็กลืนง่ายดีตัวนี้มันหวานมากส่วนเผือกเนี่ยมันจืด ถ้าสมมุติเรากินด้วยกันมันไม่ค่อยติดคอเนาะแล้วเนะจะบอกว่าเนะเนี่ยจะเตรียมพวกนี้ไว้นะ อันนี้เอาความลับเคล็ดลับมาบอกมันก็ไม่ใช่ความลับหรอกเพื่อนๆแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ถ้าจะมีวินัยเรื่องอาหารต้องเตรียมของนะคะ อันนี้นี่จะเตรียมเอาไว้เดี๋ยวคือเวลานี้จะต้มยำนี่จะต้มยำเผือกนะคะเพื่อนๆใช้เผือกแทนเนื้อสัตว์เนาะเนี่ยต้มยำนะไอ้เครื่องต้มยำเนี่ยนี่ก็มีของเนอยู่แล้วติดตู้เย็นเนาะส่วนในพวกนี้จริงๆแล้วเนจะซื้อมันฝรั่งแล้วก็ซื้อฟักทองมาตุนเอาไว้นะคะอันนี้คือแป้งที่กินได้ เพราะว่ามันเป็นแป้งจากธรรมชาติเดิมมันไม่ได้ขัดขาวเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราต่อแต่ก่อนอื่นนะจะชวนทุกคนมากินเอนไซม์ เราจะปั่นเอนไซม์ไหวไหมเนี่ย เสียงคือที่มันปั่นไม่ไหวเพราะว่าโต๊ะมันแคบโต๊ะมันแบบมันไม่มีที่จะวางเอาคุณอา ขออนุญาต เอาไปเก็บให้หน่อยขอบคุณมากนะคะนั่นแหละอันนี้มาแชร์เฉยเดี๋ยวจะปั่นน้ำแต่ว่าพื้นที่มันแคบไปนิดนึงก็เลยไม่ได้ปั่นให้ดูหรอกนะแต่จะบอกว่าเดี๋ยวปั่นมะละกอแล้วก็จะมี มะระขี้นกซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเดี๋ยวนะ หลักใหญ่ใจความนี่ก็จะมี คือมันจะมีเก็บผักเอาไว้อะสำหรับสะดวกง่ายๆหลายๆคนน่ะจะสงสัยว่าคุณเนะของคุณเนะมันง่ายเกินไปมันไม่มีหลักการอะไรไหมเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้สักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะรู้สึกว่ามันดูแบบมั่วเกินไปเนาะเดี๋ยวเนะจะเล่าเรื่องเอนไซม์ให้ฟังนะ แล้วจะเล่าเรื่องว่าทำไมมันดูเหมือนง่ายเกินไปแต่จริงแล้วถ้าใช่อะมันจะง่ายนะเพื่อนๆมันจะทำไม่ยากไง <laughs> คือมีอะไรในตู้เย็นก็ใส่ไปเลยนะเดี๋ยวเนจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวขออนุญาตคุณอารบกวนช่วยเก็บอันนี้ให้หน่อยนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเนจะมาให้ความรู้แล้วก่อนที่เนจะ ทำผักทำอะไรของเนกินนะเนจะให้ความรู้ทุกคนแบบเร็วๆเช้าๆเพราะบางคนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเอนไซม์ให้ฟังนะคะ ทำไมเราต้องกินเอนไซม์ตอนเช้าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเอนไซม์เป็นของสดใหม่เนาะแล้วเอนไซม์เนี่ยเปรียบไปจริงๆร่างกายทุกคนมีเอนไซม์ตั้งแต่เกิดเลยนะคะแล้วพอวันหนึ่งเอนไซม์เนี่ยค่อยๆหมดไปกับการที่เราใช้ชีวิตกับการกินอาหารเราก็จึงป่วยเนาะเอนไซม์ได้มาจากอะไร ง่ายๆเลยนะคะจริงๆร่างกายเขามีแล้วเขาสร้างได้แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดกระบวนการที่เอนไซม์ในร่างกายเนี่ยมันเสื่อมไปหมดไปเพราะว่าเรากินอาหารขยะเนาะทีนี้พอเราจะเติมเอนไซม์ มันมีวิธีการเติมเอนไซม์ง่ายๆก็คือลงมือทำแล้วก็ขยันนั่นก็คือคุณอาคะขอมะละกอมะละกอเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วเอนไซม์มันคือพลังงานให้กับเซลล์ทุกเซลล์นะคะเอนไซม์เนี่ยเขาจะมีโปรตีนนะแล้วเขาเป็นเหมือนออกซิเจนนะเพื่อนๆและนี้พยายามจะย้ำให้ทุกคนว่าตื่นเช้ามาเนี่ยกินเอนไซม์กันนะ แล้วเอนไซม์มันไม่ได้ทำยากไงคะ ก็เนี่ยแหละเอามะละกอสดๆเนี่ยมาปั่นหรือว่าเอามากินเคี้ยวๆอย่างนี้ แล้วก็นอกจากมะละกอก็จะมีแกนสับปะรด แล้วก็มีผลไม้ เดี๋ยวพูดเรื่องผลไม้แป๊บนึงคุณอาเอาลองกองมาให้นิดนึงค่ะ อ่ะเดี๋ยวเนสคุยเรื่องผลไม้นิดนึงคือที่เนสอยากจะคุยเรื่องผลไม้เพราะอะไรป่ะเพราะมันจะมีคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอ่ะชอบแต่จะกินผลไม้แบบเนี้ยชอบกินของหวานแบบเนี้ยแปลว่าผิดพลาดนะไม่ได้ถูกต้องนะ <laughs> กล้วยคุณอาเอากล้วยมาให้ด้วยแต่กล้วยก็เหมือนกันต้องกินที่มันหามๆเนาะเพราะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเซลล์เขารับน้ำตาลได้ไวอยู่แล้วนะคะ หลีกเลี่ยงไปนะอันเนี้ยหลีกเลี่ยงไปอย่ากินเนาะหรือกินเม็ดเดียวก็พอ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะให้สุขภาพดีเนี่ย กินมะละกอนี่แหละเอาไปปั่นนะคะแล้วก็มะระขี้นกมะระขี้นกก็ได้มะเขือเทศซึ่งมะเขือเทศเนี่ยสามารถที่จะเอาไปต้มแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็เอามาปั่นทานได้เลยนะ มะเขือเทศโดนความร้อนน่าจะดีมากเลยนะคะเพื่อนๆมันจะมีสารเขาเรียกว่า ไลโคปีนเนาะที่ทำให้ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งแล้วเราทานไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันดีมากเลยนะคะ สรุปก็คือวันนี้พูดเรื่องเอนไซม์เนาะเอนไซม์คือของสดใหม่แล้วก็สิ่งที่ควรระวังมากเลยนะคะก็คืออะไรรู้ป่ะ คนที่เป็นสะเก็ดเงินนะเพื่อนๆเนี่ยสังเกตเนาะ สะเก็ดเงินเนี่ยจริงๆเราต้องกินเอนไซม์สดๆแบบเนี้ยแต่เวลาเขากินสับปะรดทีไรเขาจะมีปัญหาทุกครั้งเลยจริงๆมันไม่ใช่เกี่ยวกับสับปะรดนะมันเกี่ยวกับสารเคมีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะสารพิษใช่ไหมเวลาเขาทำสับปะรดเนี่ยเขาใส่สารเคมีโคตรเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทุกคนจะต้องระวังนะคะ ก็คือสารเคมีเนาะ แล้วคอยสังเกตว่ากินแล้วเพราะว่าคือที่เนทมาเล่าให้ฟังเนื่องจากเนทได้ข้อมูลจากคนที่เป็นสะเก็ดเงินเขาจะมาเล่าให้เนทฟัง เพราะว่าบางทีสับปะรดเขาเรียกว่าสับปะรด เหมือนสับปะรดเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าสับปะรดมันมีแหล่งที่มาที่มันเต็มไปด้วยสารเคมีแบบนี้มันก็มีผลทำให้เกิดปัญหากับร่างกายซึ่งคนที่เป็นสะเก็ดเงินน่ะ ก็จะมีอาการที่แบบคัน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 เนาะแต่จริงๆอาหารทุกเมนูที่เนแนะนำนะทุกคนทุกโรคเนี่ยกินได้เลยมันเป็นหลักพื้นฐานก็คือเราต้องกินธรรมชาติเดิมๆถ้าคิดเมนูไม่ออกหนังสือครัวไร้ผงชูรสเนี่ยมีนะคะราคาเล่มละ340ส่วนองค์ความรู้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆรู้แบบว่าให้ครบ360องศาแต่วันเนี้ยเดี๋ยวนี้จะมาไลฟ์สดให้ฟังที่เนจั่วหัวเอาไว้นะว่าความผิดพลาดของคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วเขากลับมาเป็นอีกเนี่ย มันมีความผิดพลาดตรงจุดไหนบ้าง3ข้อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่ทดลองเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ เหมือนกับมันก็เป็นเหมือนงานวิจัยคนจริงๆอะเนาะที่แบบเราติดตามเขาแล้วทำไมเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จแต่บางคนประสบความสำเร็จมันเกิดจากปัจจัยอะไรนะเดี๋ยวเนขออนุญาตปั่นเพราะว่าอันนี้คุณอารอกินของมันรกเต็มโต๊ะไปหมดเลย สรุปนะทานเอนไซม์สดๆแล้วก็จืดๆแต่ว่าอย่าไปกินหวานตรงเนี้ยไม่ดีนะคะทำให้ปุ่มน้ำตาลแบบมัน เขาเรียกว่ามันรับน้ำตาลเยอะมันกระตุ้นอินซูลินเนาะแล้วมันทำให้เราเนี่ย เซลล์มะเร็งมันเติบโตสำหรับคนเป็นมะเร็งนะแล้วคนไม่เป็นมะเร็งคนที่มีปัญหาหลอดเลือดหัวใจก็ไม่ควรจะกินหวานแบบนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาแชร์ให้ดูว่าเนกินอะไรยังไงเนกินน้ำผักปั่นของเนนะคะก่อนอื่นเนี่ยเนจะเสิร์ฟให้เซลล์ก่อนเลยอ๋อคุณอาจะทำให้ใช่ไหมงั้นคุณอาก็ไปอ๋อไม่ทำให้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าโต๊ะมันรก ไม่ได้เคลียร์โต๊ะเลยแต่ว่าเดี๋ยวคุณอาจะกินข้าวอ่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะก็นี่แหละเตรียมข้าวเตรียมของอันนี้เดี๋ยวเอากล้วยใส่1ลูกแล้วก็เอา มะระขี้นกคุณอามะระขี้นก แล้วก็มีด <laughs> คุณอาเนี่ยใจดีมากเลยเช้ามาเรายังไม่ได้กินข้าวอะไรกันเลยนะคะ คุณอาก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เอามีดนะจ๊ะ มีดแล้วก็มะระขี้นก มีดเล็กเนี่ยคุณอาโอ้ยคุณอาเอาอีโต้มาเลยคุณอานี่สุดยอดจริงเนี่ย <laughs> บอกให้เอามีดแต่เอาอีโต้มา คุณอานี่สุดยอดจริงมา <laughs> นี่ไหนดูซิว่ามัน real time ขนาดไหนโชว์กล้ามหน่อย โชว์กล้ามนิดนึงโหเพิ่งอาบน้ำนะคะนั่นแหละเพื่อนๆนี่แหละใส่ลงไปใส่ไป มันไม่ได้ยากเลยกินเอนไซม์ตอนเช้านะ แล้วก็เดี๋ยวใส่มะระลูกเล็กเนี่ยมีคนชอบถามเนี่ยว่าใส่กี่ลูกมันขึ้นอยู่กับเราอ่ะเราอยากให้ลดน้ำตาลเยอะเราก็ใส่เยอะแต่ถ้าเราขมทนไม่ไหวเราก็ใส่น้อยๆไอ้ลูกใหญ่เนี่ยเม็ดมันจะขมนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเนจะแบบใส่ทั้งเม็ดถ้าเม็ดมันไม่แบบ ถ้าเม็ดมันไม่ เขาเรียกว่าไม่แก่มากนะคะเนี่ย นี่แหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวใส่น้ำแล้วก็จะมีผักอื่นๆมะเขือเทศใครมีก็ใส่คืออันนี้มันคืออาหารที่เป็นเอนไซม์อาหารของจุลินทรีย์ในร่างกายนะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตปั่นก่อนเพราะว่าโต๊ะมันรกมากไปก่อนนะคะทุกคนนี่แหละกินแบบไม่กินเส้นไม่กินแป้งไม่กินเนื้อสัตว์ก็เตรียมแป้งธรรมชาติไว้นะหัวมันหัวเผือก ฟักทองอย่างนี้นะคะบ๊ายบาย